6 สินค้าที่นิยมใช้ในการส่งเสริมการขายจะมีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ กระเป๋าเดินทาง เหมาะกับลูกค้าที่มีไลฟ์สไตล์ ชอบเดินทางท่องเที่ยว ชอบความคุ้มค่า ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติจากฟางข้าวสาลี สินค้ากลุ่มนี้ลูกค้าชอบสุดๆ เพราะผลิตจากธรรมชาติ บ่งบอกถึงการรักโลก มีแล้วไม่ตกเทรนด์นะคะ ถุงผ้า ไม่ว่าจะงานแต่งงาน งานอีเวนต์ งานกิจกรรมต่างๆ นิยมมากค่ะ พกง่าย ช่วยลดโลกร้อน แกดเจ็ตไอที พาวเวอร์แบงก์ สายชาร์จ หูฟัง พัดลม ก็ฮิตสุดๆ SN Technology เราเป็นพาร์ทเนอร์ให้กับบริษัทและองค์กรต่างๆ และยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านด้วยความจริงใจค่ะ สอบถามสินค้า แอดไลน์ sn-premium ใส่แอดนำหน้าด้วยนะคะ หรือชมสินค้าได้ที่เว็บไซต์ sn-technologies.com ค่ะ